โดยกระทรวงอวครับโดยสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศหรือว่าเราเรียกกันจีสด้าเนี่ยนะครับลงนามความร่วมมือกับองค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติสหรัฐอเมริกาหรือว่า NASA นะครับโครงการที่ทำด้วยกันเนี่ยนะครับชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะฮะ Airborne and Satellite Investigation of ASEAN Air Quality เพื่อร่วมกันศึกษาคุณภาพอากาศในประเทศไทยครับถือว่าเป็นความร่วมมือระหว่าง NASA กับจีสด้าที่เกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมตามแนวทางของกระทรวงอวนะฮะก็ถือว่าเป็นความก้าวหน้าทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของประเทศไทยเนี่ยนะครับต้องการใช้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์เพื่อนำมาแก้ปัญหาในระดับประเทศที่กำลังเผชิญอยู่ในชีวิตประจำวันโดยเฉพาะด้านสิ่งแวดล้อมซึ่งทุกวันนี้เนี่ยมลพิษทางอากาศถือว่ารุนแรงเพิ่มมากขึ้นนะครับภายใต้ความร่วมมือนี้ครับท่านผู้ชมฮะเอา NASA กับจีสด้าเราจะได้ประโยชน์อะไรอย่างไรบ้างนะครับก็จะได้การสำรวจทางอากาศครับการสำรวจด้วยดาวเทียมรวมถึงภาคพื้นดินด้วยนะฮะนำมาบูรณาการในการแก้ปัญหาการจัดการลดมลพิษทางอากาศเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของคนไทยต่อไปนะครับดร.ปกรณ์อาภาพันธ์ผู้อำนวยการจีสด้าเนี่ยท่านก็บอกว่าเป็นโครงการที่ริเริ่มโดย NASA เองนะครับเพราะว่า NASA เนี่ยเขาก็ไปทำความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆศึกษาปัญหาคุณภาพอากาศในเอเชียครับ NASA เขาทำงานร่วมกับหน่วยงานในภูมิภาคเพื่อที่จะรวบรวมข้อมูลสำหรับการศึกษาด้านอากาศใช้เครื่องบินสถานีภาคพื้นดินและดาวเทียมสำรวจเห็นไหมฮะ NASA เขาไม่ได้ใช้เฉพาะดาวเทียมนะเขาก็จะมีเครื่องบินสถานีภาคพื้นดินแต่ว่าหลักๆเนี่ยก็ดูเรื่องของ Data เรื่องข้อมูลเนี่ยนะครับซึ่งโครงการนี้ครับ NASA เขาร่วมมือกับพันธมิตรในเอเชียห้ารายไทยเนี่ยเป็นหนึ่งในห้าร่วมกับเกาหลีใต้ไต้หวันฟิลิปปินส์มาเลเซียนะครับโดยมีจีสด้าทำหน้าที่เป็นหน่วยงานหลักในการจัดตั้งทีมร่วมกับนักวิทยาศาสตร์ไทยเพื่อทำงานร่วมกับ NASA อีกทีหนึ่งโดยก็จะมีทีมวิชาการนะครับมีกรมควบคุมมลพิษมหาวิทยาลัยศิลปากรสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังและในเรื่องการบินด้วยนะครับเพื่อเก็บข้อมูลอากาศในครั้งนี้ และยังได้รับการสนับสนุนและดำเนินการจากกระทรวงกลาโหมนะครับบริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทยและสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยด้วยครับข้อมูลที่ได้จากการสำรวจที่ว่าเนี่ยนะครับท่านผู้ชมฮะก็จะเป็นเกี่ยวข้องกับคุณภาพอากาศในประเทศไทยจะช่วยให้เข้าใจแล้วก็เข้าถึงที่ใช้ในการควบคุมคุณภาพอากาศในพื้นที่ต่างๆเพื่อนำมาใช้ในการติดตามสถานการณ์ต่างๆผ่านการสร้างแบบจำลองที่หลากหลายครับเพื่อใช้สำหรับการออกแบบนโยบายในการบริหารจัดการมลพิษทางอากาศในประเทศไทยและในภูมิภาคเอเชียต่อไปด้วยครับ